เฮามาสีเขาสร้างหมูครับเขาประมาณ มีโอ้ยมีแต่ห่วงเลยพี่น้องอยู่นี่ผมวาง ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบสอบนี่แหละคือ นี่พี่น้องเขาสุดยอด เป็นยังไงครับสร้างซ่าว่าเขาอยู่นี่สิได้หลายปานใด
อยู่ประมาณนั้นแหละครับ
ร้อยแปดสิบเนาะ
โอ้บ่ต่ำกว่าสองร้อย
แมนอยู่สองร้อยกว่าเอาขึ้นมาเลยครับ อันรถเจ้าของรถสีเขาไปทางไหนโซเฟอร์อยู่เส
ไว้คู่มัน
มาเด้อโซเฟอร์มาเด้อ <laughs> ขึ้นมาป้อนเขา
มาเอาได้นี่เขาสิมาลงสีมืออื่นนี่
พักเบรกงานลงสี เครื่องสมองครับมาสีเขาสร้างหมู เขาร้อยกว่าสอบ เอาจ้ำเขาจ้ำเขา โอ้คือเดี๋ยวเนาะ นี่ครับสร้างซ่าเพิ่นกำลังล่ำมวย เบิ่งเม็ดเขาเบิ่งเม็ดเขา
มีแต่เขามีแต่เขา
โอ้สีเขาออกมามีแต่เขา
ความรักเราคงเมื่อตอนลงน้ำมองเห็นข้าวเบาสู่เครื่องสีทอง
พ่อแม่มันสิได้ยักสอบ เศร้าเนาะ
อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสอง ลงล่องคอยจ้องมองหา
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อผู้ใดที่มาซอย เขาหลายแห้งร้อยกว่าสอบ
ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลาง